สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้พามารู้จักกับคาถาที่เชื่อกันว่าสวดท่องเป็นประจำ แล้วจะทำให้ร่ำรวยค่ะ แต่อย่าเอาแต่นอนท่องนะคะ ต้องทำงานด้วย พระคาถานั้นจะช่วยเสริมให้ทุกอย่างราบรื่นและรวดเร็วขึ้นค่ะ แอดรวบรวมมามีทั้งหมด 7 คาถาที่น่าสนใจนะคะ อยากจะนำมาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆ ได้ลองนำไปสวดท่องกันดูค่ะ 1 คือคาถาเจริญโภคทรัพย์ ใช้สวดทุกวันให้ขึ้นใจนะคะ สวดเวลาว่าง นึกขึ้นได้ให้สวดทันที ทุกพระคาถานั้นให้ตั้งนะโม3จบก่อนนะคะ บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตัวคาถาเจริญโภคทรัพย์นั้นมีอยู่ว่า นิจจัง กาลังปิยังโหติ เทวตาปินิปัตเตยยัง มหาเตชัง มหาตปัง พะเลเนเน เตเชชยตุชยมังคลัง คาถาที่2คือคาถาโชคลาภ เป็นคาถาที่ใช้ภาวนาเพื่อให้เกิดโชคลาภแบบฟลุกๆขึ้นมาได้ เอามาเสกกับน้ำแล้วแตะหน้าผากก็ได้ค่ะ ตัวคาถามีอยู่ว่า โพธิมหิสกะ อิถิพุนะ อิถิสัตโต อิถิวายโย เอหิมะมะนะกะโรโหติสัมภโว คาถาที่3ชื่อว่าคาถามหาลาภ สวดท่องด้วยบทที่ว่านะมามีมามหาลาภา อิติพุทธสะ สุวรรณังวา รัชตังวา มณีวา ธนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อคัจเฉยยะ อิติมีมานะมามิหัง ปิดท้ายด้วยจิตติวิตังนกรึงคลัง เป็นคาถามหาพิทักษ์ ช่วยปกป้องคุ้มครอง ดูแลทรัพย์สินให้ปลอดภัยค่ะ บทคาถามหาลาภ สวดภาวนาก่อนนอน3จบ และตอนเช้าอีก3จบ จะเรียกทรัพย์ เรียกลาภให้เข้ามาเรื่อยๆค่ะ หรือหากสวด5จบก่อนออกจากบ้าน ก่อนเปิดร้านค้าขาย พระคาถานี้มีคุณวิเศษด้านเสริมโชคลาภ เสริมเงินทอง และความราบรื่นต่างๆ คาถาที่4 ชื่อว่าคาถาเรียกเงิน เสริมทรัพย์ของหลวงพ่อปานค่ะ สวดตั้งนะโม3จบเสร็จแล้วนะคะ ต่อด้วยพุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม ใช้สวดภาวนาเวลาตื่น3จบ หรือเวลาใส่บาตร1จบ ก่อนนอน3จบ หรือเวลาจะค้าขายจะทำให้มีโภคทรัพย์มากมาย เรียกเงินเรียกทอง โชคลาภ ค้าขายร่ำรวยค่ะ พระคาถาที่ 5 คือคาถามหาลาภของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกค่ะ สวดท่องนะโมสามจบเสร็จแล้วต่อด้วยพระคาถา สัมพุทธชิตาจะสัจจานิ เกรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโสคุณวิภา สัมปัตโตนรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม 6 คือคาถาร่ำรวย เริ่มต้นจากนะโมสามจบแล้วกล่าวว่า ทนังโภคังทุสมนิ นนังโภคังทุสมนิ อุมิอะมิมหิสุตัง สนะพุทธัง อสุนะอะ นะมะพะทะจะภะกะสะ สวดภาวนากับน้ำสะอาดแล้วนำมาประพรมให้ทั่วบ้านและร้านค้า ทำเป็นประจำเพื่อเสริมให้โชคลาภ เข้ามาไวๆนะคะ ให้ค้าขายดีและร่ำรวยเร็วยิ่งขึ้นค่ะ 7 พระคาถาอิติปิโสหูช้างโภคทรัพย์ค่ะ เป็นคาถาของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ ให้สวดตั้งนะโมสามจบก่อน ต่อด้วยพระคาถา พุทโธอิติปิโสภควา พุทโธภควาติอิติปิโสภควา อรหังอิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธ ขอให้ธนบัตรใบอื่นไหลมาดั่งวาริน เอเตนะ สัจเจนะ อธิฐามิ พระคาถาบทนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มาก หลวงพ่อพรหมท่านเป็นพระเถราจารย์ที่เก่งกล้าในเรื่องพุทธาคม มากมายด้วยเรื่องราวปาฏิหาริย์ ผู้มีศีลมีธรรม ประกอบด้วยศรัทธา หมั่นสวดภาวนาเป็นประจำ เช้าค่ำ ลาภผลเพิ่มทวี มั่งมีโภคทรัพย์ ทวยเทพเทวดาคุ้มครองรักษา ชอบคาถาบทไหนก็เลือกใช้ได้ตามสะดวกนะคะ ส่วนแอดมินนั้นสวดท่องพระคาถาอิติปิโสหูช้างเป็นประจำ เห็นผลดีมากเลยค่ะ เวลาท่องแนะนำให้สวดท่องให้เป็นอารมณ์ เมื่อว่างขึ้นมาก็ให้นึกถึงคาถาบทสวดที่เราสวดเป็นประจำ ทำได้แบบนี้โบราณท่านว่าจะเห็นผลเร็วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ